สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาณาจักรพระเครื่องวันนี้เป็น EP ที่ 191 นะครับผม 191 นะครับพี่วันนี้ประจำวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้นะครับผมวันนี้มีได้พระเลี่ยมมานะครับพี่ 2 ราคานะครับ มีชุดเลี่ยมนะครับเป็นชุดองค์ละ 1,000 บาทนะครับกับชุดองค์ละ 500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 0928300049 นะครับหรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับผมหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับพี่วันนี้วันหยุดวันหวยออกด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเช้ามารับชมพระเครื่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นตอนบ่ายค่อยไปลุ้นหวยกันนะพี่นะเดี๋ยวไปรับชมชุด 1,000 บาทกันก่อนนะครับพี่ นี่ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวส่องให้ชมแบบว่า เห็น น้ำเห็นเนื้อกันเลยนี่นะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า 2466นะครับเลี่ยมกรอบ 1,000 บาทครับพี่ รายการที่ 1เหรียญสวยคมมากนะครับพี่เหรียญสวยๆคมๆนะครับนี่ครับ 1,000 บาทไม่แพงนะพี่นะพร้อมจัดส่งรายการต่อไปรายการที่ 2เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นะครับ รายการที่2นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับพี่บ้านผม ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่เมื่อ2วันก่อนลูกสาวก็ป่วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม รายการที่ด้านหลังส่องไม่เห็นนะพี่นะนี่ครับแต่เห็นเป็นรอยจานอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ รายการที่2นะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน 1,000 บาทนะครับรายการต่อไปรายการที่3เป็นเหรียญร5เหรียญกรอบฝังเพชรนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่3นะครับผม นี่ครับ ด้านหลังเป็น ลาภผลภูลทวีนะครับอธิษฐานจิตโดยพ่อเกษมเขมโกนะครับปี35นะครับผมเป็นเหรียญปี35รายการที่3นะครับ 1,000 บาทนะครับผมรายการต่อไปรายการที่4เป็น หลวงปู่เผือกขุสะนะครับ รายการที่4นะครับผมนี่ครับ เนื้อนี่สวยงามจัดจ้านมากนะครับพี่ รายการที่4นะครับ ตอนนี้อยู่ในชุด 1,000 บาทนะครับพี่ องค์ละ 1,000 บาทนะครับรายการต่อไปรายการที่ 5เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ นะครับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ2473รายการที่5นะครับผมรายการนี้ นี่ครับ พี่ๆท่านใดอยากชมมุมไหนด้านไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ รายการที่5นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่6รายการที่6เป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็ก หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมรายการที่6ขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง นะครับรายการที่6นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่7รายการที่7เป็นหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่7นะครับเป็นพิมพ์ ขี้ตา นะครับ รายการที่7นะครับนี่ครับดูความเก่านะพี่นะของเนื้อนะครับนี่ครับ รายการที่7นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่8เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญ เนื้อผงยานะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเนื้อผงนะครับพี่นี่ครับ สวยงามมากนะครับพี่ วันนี้พระสวยเลยตั้งใจมาส่องให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ รายการที่8นะครับผมรายการนี้ 1,000 บาทครับรายการต่อไปรายการที่9รายการที่9เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม ด้านหลังนี้เลี่ยมปิดนะครับเจ้าของเดิมนี้สั่งทำกรอบพิเศษมาเลยนะครับพี่ รายการที่9นะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการที่9ดูครับลักเก่าๆแห้งๆนะครับพี่ อันนี้ด้านหลัง รายการต่อไปนะครับรายการที่10นะครับรายการที่10หลวงปู่เผือกขุสะอีก1องค์นะครับอันนี้ผมไม่ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับพี่นี่ครับ รายการที่10นะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่11รายการที่11เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล รุ่นแรกปี07นะครับ รายการที่11นะครับผมเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโล รุ่นแรกปี07นะครับรายการที่11รายการต่อไปรายการที่12รายการที่12เป็นพระ ผงของขวัญปากน้ำนะครับเคลือบชะแลก รายการที่12นะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นี่ครับเคลือบชะแลก รายการที่12รายการต่อไปรายการที่13รายการที่13เป็นพระสมกอกำแพงเพชรนะครับ รายการที่13นะครับพระสมกอ หนึ่งในเบญจภาคี นะครับ รายการที่13นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่14รายการที่14เหรียญหลวงพ่ออีอันนี้เป็นกระไหลทอง รายการที่14นะครับ2473นี่ครับ รายการที่14นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทร 0928300049 นะครับหรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับรายการต่อไปรายการที่15พระผงสุพรรณ นี่ก็หนึ่งในเบญจภาคีอีกหนึ่งองค์เจ้าของเดิม เลี่ยมปิดทึบด้านหลังนะครับพี่ รายการที่15พระผงสุพรรณนะครับ 1,000 บาทครับพี่รายการต่อไปรายการที่16อันนี้เป็นเหรียญ พ่อรอ9นะครับ รายการที่16นะครับนี่ครับเหรียญ เสด็จพ่อรอ9ด้านหลังนี่เขียนว่า ราชลุจิยา ทินะมิโอ้ยอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ รายการที่16นะครับรายการนี้ 1,000 บาทโอ้สวยงามมากนะครับพี่เลี่ยมกรอบฝังเพชรขึ้นคอได้เลยรายการต่อไปรายการที่17เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่อันนี้เขาถอดกรอบมานะครับพี่ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเขาถอดกรอบ ทองกรอบเงินหรือกรอบอะไรนะครับพี่มีเหลือแต่พระนะครับ นี่ครับ ปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับพี่ นี่ครับสวยงามมากรายการที่17นะครับรายการนี้ 1,000 บาทครับพี่ รายการที่17นะครับผม ปิดตาแร่บางไผ่รายการต่อไปรายการที่18ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรายการที่18นี่ครับไม่ทราบว่าเขาถอดเนี่ยครับเป็นรอยเกาะถอดกรอบนะพี่นะ ไม่ทราบว่าเขาถอดจากกรอบอะไรมานะครับพี่ไม่รู้ว่าเป็นกรอบอะไรนะครับแต่ถอดกรอบเดิมมานะครับเหลือแต่พระมานะครับ นี่ครับ รายการที่17 18ขอไปครับรายการที่18รายการต่อไปนะครับรายการที่19อีกหนึ่งองค์อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเป็นองค์เล็กนะครับพี่เป็นองค์เล็ก รายการที่19นะครับเนื้อหาจัดจ้านเหมือนกันเลยนะครับพี่ 1,000 บาทครับ 1,000 บาท รายการที่19นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่20รายการที่20เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับนี่ครับต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้เป็นชุด500บาทนะครับพี่ ต่อจากนี้เป็นชุดองค์ละ500บาททุกรายการเลยนะครับ นี่ครับ รายการที่19รายการที่20ขออภัยครับ นี่ครับ500บาท รายการต่อไปรายการที่21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนื้ออันปาก้าลอยจานเต็มเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ500บาทนะครับพี่ต่อจากนี้เป็นชุด500บาททุกรายการ ชุด500บาทนี่ผม4องค์ 2,000 ใช่ไหมพี่ผมเอา5องค์ 2,000 นะครับ ปิด4องค์นะครับแถมให้อีก1องค์นะพี่นะเป็น5องค์ 2,000 บาทก็ตก องค์ละ400บาทนะพี่ถ้าปิดในราคา4องค์นะครับพี่ก็จะ เดี๋ยวลดพิเศษให้นะครับพี่นี่ครับรายการที่20รายการที่21นะครับรายการนี้รายการที่21 500บาทนะครับ ปิด4องค์นะครับ4องค์ 2,000 บาทนะพี่นะแถมให้อีก1องค์เป็น5องค์ 2,000 โอเคนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณวัดแจ้งนอกปี12นะครับ รายการที่22นะครับรายการนี้ หลวงพ่อคูณวัดแจ้งนอกนะครับ รายการต่อไปรายการที่23รายการที่23อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับพี่หลวงปู่ทวดเม็ดแตงเป็นเนื้ออัลปาก้า รายการที่23ปู่ทวดเม็ดแตงนะครับ นี่ครับ รายการที่23นะครับรายการนี้รายการต่อไปรายการที่24โอ้ยรายการที่24เป็นเหรียญชาวเขานะครับชร111614รายการที่24ชรนี้ย่อมาจากเชียงรายนะครับ รายการที่24นะครับนี่ครับต่อ code number ชร111614นะครับ รายการที่24นะครับผม รายการต่อไปรายการที่25รายการที่25เป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่25นะครับเกศทะลุซุ้ม เนื้อมันจัดจ้านเลยนะครับพี่ นี่ครับ โอ้โหพี่ๆท่านใดชอบเนื้อโซนนี้นี่ทักมาได้เลยนะพี่นะ รายการที่25นะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่26รายการที่26นะครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์ครับพระสมเด็จ รายการที่26นี่ครับ เนื้อนี่ตุบตับนะครับพี่เนื้อนี่ตุบตับ รายการที่26นะครับรายการนี้500 บาทนะครับพี่500 บาท5 องค์ 2,000นะครับ5 องค์ 2,000 4 แถม 1รายการต่อไปรายการที่27รายการที่27อันนี้เป็น วัดเกตชโยนะครับ รายการที่27นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตชโย รายการที่27นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่28รายการที่28เป็นเหรียญ ข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ลมดำสวยๆเลยนะครับผมรายการที่28 รายการต่อไปนะครับรายการที่29รายการที่29เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ รายการที่29เหรียญเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกรายการที่29ปี32นะครับ รายการที่29รายการต่อไปนะครับรายการที่30รายการที่30เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่30นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่30นะครับ รายการต่อไปรายการที่31รายการที่31เป็นเหรียญร.5จุฬาลงกรณ์นะครับเสด็จกลับจากยุโรปนะครับ รายการที่31เหรียญร.5จุฬาลงกรณ์นะครับ ด้านหลังเขียนเสด็จกลับจากยุโรปรศ126นะครับ รายการที่31นะครับผมรายการนี้รายการต่อไป รายการที่32รายการที่32อันนี้เป็นพระชัยนะครับองค์เล็กนะครับพี่รายการที่32เป็นเนื้อโลหะนะครับผมเป็นเนื้อโลหะ รายการที่32นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่33รายการที่33เป็นหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะครับปี09รายการที่33หลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังเป็นสถูปนะครับเป็นเหรียญพุทธซ้อนปี09รายการที่33นะครับ รายการต่อไปรายการที่34รายการที่34เป็นเหรียญ จักรเพชรนะครับ รายการที่34 เหรียญจักรเพชรนะครับผม รายการที่34นะครับหลังเรียบนะครับพี่หลังเรียบนะครับ รายการต่อไปรายการที่35รายการที่35เป็นสมเด็จจิตรลดา นะครับรายการที่35สมเด็จจิตรลดานะครับผมรายการที่35รายการต่อไปนะครับรายการที่36นะครับรายการที่36เป็นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะครับรายการที่36นี่ครับเป็นพิมพ์สองหน้า รายการที่36นะครับ รายการต่อไปรายการที่37รายการที่37เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับพี่หลวงปู่หมุน รายการที่37นะครับผมรายการนี้ ปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่38อันนี้เป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเคลือบชะแลกรายการที่38รายการที่38นะครับรายการต่อไปรายการที่39รายการที่39เป็นหลวงปู่เผือกนะครับรายการที่39นี่ครับ รายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้นะครับเบาๆ39รายการนะครับมี2ราคานะครับพี่มีราคาองค์ละ 1,000 บาทนะครับผมแล้วก็ราคาองค์ละ500บาทนะครับองค์ละ500บาทนี่ผมเอา4องค์ 2,000 นะครับพี่ๆท่านใดปิด4องค์ผมแถมให้อีก1องค์เป็น5องค์ 2,000 บาทนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทร 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นหวยกันต่อนะพี่นะขอให้ถูกหวยเบอร์ใหญ่ถูกหวย3ตัวตรงถูกรางวัลที่1ได้ยิ่งดีกันเลยนะพี่นะถูกแล้วอย่าลืมน้องคนนี้ด้วยนะครับผมมาช่วยอุดหนุนด้วยนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่รับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ